แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ทขอขอบคุณ กศนเขตบางขุนเทียน กศนเขตหนองแขม กศนเขตบางคอแหลม กศนเขตจอมทอง ที่ให้เกียรติและความไว้วางใจในการจัดกิจกรรม สัมมนาเทียบระดับการศึกษาครั้งที่สอง ปีการศึกษาที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำทีมโดยท่านอาจารย์สุธี
คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ
เกื้อวีรวัฒน์ ขอขอบพระคุณครับ
คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด หนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้นให้ฮา